ไหนล่ะ ถึงอะไรทำยังไงต่อเนาะทีนี้ ปิด อ่ะ หวัดดีเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อครับผม หวัดดีครับผม หวัดดีจ้า อ่ะ กลับกล้องก่อน จิ๊บ เอา เดี๋ยวเอาไปไหนละเวียบ เอามาจอดไฟได้ทีนี่ ไปแล้วครับ รถขับขี่ดีครับ หวัดดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตอนเย็นๆก็มีรถมานำเสนอเด้อ คือสั่นๆเนาะ ภาพกระตุกมากนี่ ถ้าสั่นถ้าอะไรก็ขอโทษด้วยเด้อครับผม กล้อง ปกติจะใช้โหมดกันสั่น อันนี้มันเป็นไลฟ์สด อ่ะ เลียวๆกันไปเลยครับผม พอดีมีรถเข้ามาคันหนึ่ง 125 ตัวนี้เป็นตัว R เด้อจ้ะ เผื่อใครหาอยู่ เผื่อพี่น้องสนใจจ้า รถก็เก็บงานมาใหม่ๆเลยจ้ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เก็บทั้งคัน คือกระตุกกระตุกเนาะ เดี๋ยว ถือดีๆก่อนเด้อครับผม มันต้องตั้งค่าใหม่ก่อนละวะ อ่ะ ขอโทษเด้อครับผม เดี๋ยวผมขอออกหน่อยนึง ผมก็เพิ่งเคยไลฟ์ครั้งที่สองนี่แหละ มันจะกระตุกไหมนี่ กระตุกไหมครับผม กล้องไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ สวัสดีเด้อครับผม พี่น้องสามคน ขอต้อนรับสู่แชทสด อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่ก่อนเด้อครับผม ผมจะไปตั้งค่าสั่นของกล้องก่อนจ้ะ สวัสดีครับผม